มาดูสูตรผสมดินที่จะปลูกเลดโอ๊กกันนะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยทุกคนสามารถทำได้นะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เลดโอ๊กชุดแรก เริ่มโตบ้างแล้วครับ แถวบนนี่ชุดแรกนะ แถวบนนะ แถวแถวล่างนี่ชุดที่สองก็เริ่มโตแล้ว มันยังเหลืออีกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆว่า ดินผสมปลูกเลดโอ๊กเนี่ย มันผสมยังไง ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมจะใช้ดินหมักนะเพื่อนๆ ฝนก็จะตกไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ดินที่เราหมักไว้แล้วนะ ก็มาเทตวงนะ ต้องตวงหน่อยนะ หนักมากเลยยกไม่ไหว ฝนก็จะตก นี่นะดูสีสวยมากๆเลยนี่ ได้ยินไหมครับนี่ ร่วนด้วยนะนี่ สีแบบ สีคล้ายๆ กาแฟอ่อนๆน่ะ นี่นะมองเห็นนะเพื่อนๆดินนะ ดินนะสีนะ ดินหมักนะ นี่ก็เป็นปุ๋ยหมัก ดินสี่ปุ๋ยหนึ่งนะ เดี๋ยวจะใส่นี่ด้วย ถ่าน ถ่านสักหนึ่ง ไม่มีที่ตวงแล้วเต็มไปหมดแล้วที่ตวง เดี๋ยวเทลงเลยดีกว่านะ ใส่ถ่านหนึ่งนะเพื่อนๆ กะกาวไม่ถึงหนึ่งดีหรอก ใส่เพื่อให้ว่าดินน่ะมันโปร่งแล้วมันเบานะ โรยเป็นขนมชั้นนะ ดินไปสองแล้วนะ ก็ถ่านไปหน่อยนึง แล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสด นี่นะ แล้วก็ดิน ร่วนมากๆเลยดิน ดินสูตรเนี้ยปลูกอะไรก็งามนะเพื่อนๆเพราะลองมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ที่นี่ก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยนะ ก็ สูตรมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะ สี่ต่อหนึ่งบ้าง สามต่อหนึ่งบ้างแล้วแต่นะ นี่นะง่ายๆนะวิธีผสมนะ ทำเป็นชั้นๆนะ ได้ยินเปล่าไม่รู้นะ แล้วมันก็จะโกยง่ายหน่อย นี่ โหร่วนมากๆเลยดิน ไม่รู้ว่าพื้นที่มันจะแคบไปหน่อยหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยว เอาฟางรองก้นไว้หน่อยนะ เพื่อไม่ให้ดินมันไหลออก บางๆนะไม่ต้องหนานี่ เพราะว่าถ้าหนามากนะมันไหลไม่สะดวกอีก ไม่รู้ว่าเสียงจะถึงหรือเปล่านะ เสียงถึงไมค์เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยจะรู้ ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว ผสมให้มันเข้าเข้ากันนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวก็ตักใส่กับนี่เลยกระถางเลย เห็นอยู่นะเพื่อนๆ เอากระถางละต้นดีไหมเนาะต้นหนึ่งที่จะไม่พอกระถางละสองต้นดีกว่า เพราะกระถางมันจะหมดแล้ว ก็เอาช้อนเนี่ย คุยให้เป็นหลุม โอ้ หลุมนี้สองสองต้นเลยหลุมนี้อืม สองต้นเลยก็เอาเลยสองต้นนี้เลย เพราะมันสองต้นอยู่แล้วเนาะ นี่เลย เสร็จแล้ว ไม่ยากนะนี่ดูนะเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำมาลด มือละ มือมันเลอะจริงเพื่อนๆขอโทษทีจับไม้ไม่สะดวกแล้วนี่นะ ก็รดน้ำให้มันชุ่มๆนะ เดี๋ยวจะรดซ้ำอีกทีนึงแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มหนึ่งวันก็คือที่ทำตอนเย็นก็เพราะว่า เขาจะได้พักผ่อนได้ฟื้นตัวในภายใน คืนนี้และพรุ่งนี้หนึ่งวันนะ ถ้าต้นเขาตั้งขึ้นมาก็แสดงว่ารอดเราก็ออกแดดได้เลยนะแต่ถ้าต้นมันเหี่ยวแสดงว่าไม่รอดนะ ก็นี่ อืม อืม รดให้เปียกๆแล้วก็ไปเก็บใต้ต้นมะม่วงนะ ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆส่วนผสมเท่าไหร่ก็บอกแล้วนะเมื่อกี้นี่นะ เสร็จแล้วก็ไปรดน้ำให้ชุ่มรดสักสองรอบเพราะดินมันไม่ ไม่ได้แฉะมากเราก็รดสองรอบแล้วก็ไปเก็บไว้ใต้ต้นมะม่วงนะ ที่ต้องทำตอนเย็นๆก็เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจะได้พักฟื้นรากเขาจะได้พักฟื้นหนึ่งคืนแล้ว พรุ่งนี้เช้า เราก็มาดูว่าเขาเหี่ยวไหมถ้าเขาไม่เหี่ยวก็ปล่อยไป ยันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันและอีกวันหนึ่งอ่ะ วันที่สองค่อยเอาออกแดดนะ ถ้าเขาฟื้นเขาต้นเขาจะตั้งแต่ถ้าเขาเหี่ยวเขาอาจจะไม่รอดก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเพื่อนๆ หลังจากชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะตอบให้ทุกคนนะครับแล้วก็จะส่งคลิปไปถึงห้องนอนก็ประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มเราเนี่ยนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆ ชอบก็เอาไปลองใช้ไปลองทำดู ฝึกทำดูนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับสุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะครับ